ฟองน้ำเป็นไงบ้างลูกวันนี้คนเยอะ
สวัสดีค่ะคุณออม
นี่เธอเข้ามาในร้านฉันทำไม นี่ฟองน้ำแม่บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าลดตัวไปคบกับคนพวกนี้เพราะพวกนี้มันจน เหม็นสาบจะทำให้ภาพพจน์ของพวกเราเสียหมด เข้าใจไหมลูก อุ๊ยเกะกะขวางทางมากวาดอะไรแถวนี้เนี่ย ออกไป
ขอโทษค่ะ
เบื่อจริงๆเลยคนจนเนี่ย วันๆเจอแต่พวกเนี้ยลกหูลกตา เอ้า ไหนๆก็กวาดแล้วฝากทิ้งด้วยแล้วกัน
ไม่ได้นะคะคุณออมถังขยะอยู่ตรงนู้นค่ะ
เอ้า ก็เธอเป็นคนกวาดขยะไม่ใช่เหรอ เธอก็ไปทิ้งสิ
ไม่ได้นะคะคุณออมคุณออมคะคุณออม
อ่ะนี่น้องดาว
ฉันฝึกทำเองเลยนะกะจะมาขายในร้านเนี่ยแหละ ลองชิมดูสิ
โห แค่หน้าตายังน่ากินเลยฟองน้ำ ฉันว่าเธอต้องขายได้ดีแน่ๆเลย
ขอบคุณนะ เป็นไงบ้างน้องดาว รสชาติพอใช้ได้ไหม ไม่อร่อยหรอน้องดาว
อร่อยมากๆเลยแหละฟองน้ำ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าทำเอง
แหมน้องดาว ฉันถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ แค่นี้ฉันก็มีกำลังใจแล้ว งั้นกินต่อเลยน้องดาว กินให้หมดด้วยนะ
ไปกินด้วยกันดีกว่า อ่ะ อ้าว เป็นไง
ฟองน้ำเป็นไงบ้างลูกวันนี้คนเยอะ
เอาคุณแม่กลับมาแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม
นี่เธอเข้ามาในร้านฉันทำไม
หนูมาหาฟองน้ำค่ะ
หนูชวนน้องดาวเข้ามาเองค่ะคุณแม่
นี่ฟองน้ำแม่บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าลดตัวไปคบกับคนพวกนี้เพราะพวกนี้มันจน เหม็นสาบจะทำให้ภาพพจน์ของพวกเราเสียหมด เข้าใจไหมลูก
แม่คะ แต่น้องดาวเขาเป็นคนดีนะคะ
โอ๊ยฟองน้ำถ้ายังไม่ฟังแม่จะทำโทษแล้วนะ ส่วนเธอออกไปจากร้านฉันได้แล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณออม
น้องดาว
เข้ามาในร้านของแม่เดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยว
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณออม
แล้วก็ฝากไปบอกแม่เธอด้วยนะ ว่าไม่ต้องมากวาดแถวนี้แล้ว ฉันเหม็นขี้หน้า
คุณแม่
เงียบไปเลย
ค่ะ
คุณแม่คะ ครั้งนี้มันจะเกินไปแล้วนะคะ
ก็แม่พูดความจริงนี่ลูก
แต่หนูดาวเป็นเพื่อนหนูนะคะ
นี่ฟอง แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าฐานะของหนูกับเขามันต่างกัน
หนูเบื่อที่จะเถียงกับคุณแม่แล้วค่ะ ขอตัวค่ะ
เฮ้ย ลูกคนนี้นี่
น้องดาว เป็นอะไรลูกทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้น
คุณแม่คะ เราจนมันผิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่หรอกลูก คุณค่าของคนเรามันอยู่ที่จิตใจนะ ไม่ได้อยู่ที่ความจนความรวย น้องดาว ไม่ว่าหนูจะไปเจออะไรมา อย่าคิดเอามาใส่ใจเลยนะลูก น้องดาว เชื่อแม่นะ การเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่เราไหว แค่นี้ก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วลูก
ค่ะคุณแม่
ปะเดี๋ยววันนี้แม่ทำน้ำพริกกะปิของโปรดลูกให้กิน
จริงเหรอคะแม่
จ้ะปะ
กลับบ้านกันเลยค่ะ
เดินคนเดียวซะด้วย แต่งตัวดูมีฐานะ น่าจะมีเงินเยอะ เอามา
ปล่อยนะ ช่วยด้วยค่ะ
เอากระเป๋ามา
ปล่อยนะช่วยด้วยค่ะ
เกิด
เงียบๆ
โจรกระชากกระเป๋าค่ะ
น้องดาว
ฟองน้ำช่วยด้วยค่ะ
น้องดาว
เอามา
ช่วยด้วยค่ะ
อะไรเนี่ย
ปล่อยนะ
อะไรเล่า ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฟองน้ำเป็นไงบ้าง เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้เธอนี่ฉันแย่แน่ๆเลย คุณแม่
ฟองน้ำเกิดอะไรขึ้นลูก เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงโวยวาย ใครมาทำร้ายลูก หรือว่าพวกเธอแค้นฉัน แล้วมาลงกับลูกฉัน ฉันจะแจ้งตำรวจ
เปล่านะคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
คุณแม่คะสองคนนี้ช่วยหนูไว้ค่ะ หนูโดนโจรกระชากกระเป๋าค่ะคุณแม่ ถ้าไม่ได้น้องดาวกับน้าเฟิร์นมาช่วยหนูไว้ ก็คงแย่ค่ะ
จริงเหรอลูก ขอบคุณนะคะที่ช่วยชีวิตลูกของฉันเอาไว้
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราเต็มใจ
แล้วก็ต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่พูดจาดูถูกพวกคุณ มองพวกคุณแค่ภายนอก ยึดติดกับฐานะมากเกินไป พวกคุณนี่เป็นคนดีจริง ๆ เลยค่ะทั้งที่ฉันทำไม่ดีกับพวกเธอเอาไว้ พวกเธอก็ยังช่วยลูกของฉัน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณออม ฟองน้ำเขาเป็นเพื่อนหนู
นี่ อย่าเรียกฉันว่าคุณออมเลย เรียกฉันว่าน้าออมละกันเพราะเธอคือเพื่อนของลูกสาวฉัน เฟิร์น เธอนี่สอนลูกเธอดีจริงๆเลยนะ ฉันน่านับถือเลย
ขอบคุณค่ะคุณออม
เธอก็เหมือนกันแหละ ไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณออมหรอก เรียกฉันว่าออมเฉยๆก็พอ ไป เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงฉลองต้อนรับเพื่อนใหม่ของฉัน
จริงเหรอคะ
จริงสิ
เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand
เธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน
บอสฝากมาบอกว่าให้เอาเอกสารในรถบอสไปเก็บในห้องเอกสารด้วยนะครับ
แต่ฉันเป็นเลขาอำนาจสูงกว่าเธอ ฉันขอสั่งให้เธอไปเอา
พอดีบอสฝากมาบอกว่าให้คุณออมชงกาแฟให้หน่อยค่ะ
นี่เธอเป็นเลขาหรือขี้ข้าแม่บ้านเนี่ย
เธอเป็นแม่บ้าน เธอก็ไปชงสิ มาใช้ฉันต่อทำไม ยืนชิดๆกันหน่อยสิ รู้ใช่ไหม ว่าฉันมาทำงานวันนี้วันแรก ในตำแหน่งอะไร
ทราบค่ะ คุณมาในตำแหน่งเลขาท่านประธาน
แล้วทำไมยังไม่หวัดดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี ฉันไม่ได้หน่อมแนมเหมือนเลขาคนเก่านะ ถ้าใครพลาด โดน
ค่ะ
ครับ เอาขออนุญาตนะครับ ติดต่อใครเหรอครับ
ฉันมาติดต่อคุณธนิดา
ขอโทษนะครับ ใครเหรอครับคุณธนิดา
คุณออมอะที่มาเป็นเลขาวันนี้วันแรก ไม่รู้จักหรือไง
อ๋อ คุณออมรู้จักครับรู้จัก คุณครับ ขออนุญาตแลกบัตรก่อนนะครับ
ฉันเป็นเพื่อนเลขาเจ้าของบริษัทนี้ ยังต้องแลกบัตรอีกเหรอ
ขอโทษนะครับ ไม่ว่าใครก็ต้องแลกบัตรครับ เพื่อความปลอดภัย
แหกตาดูสิ หน้าสวยๆอย่างฉันเนี่ยนะ จะมางัดแงะขโมยของ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ
โอ๊ย ฉันไม่ได้เอามา จะเอายังไง
มาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ขึ้นไปอีกอ่ะ
ก็รปภนี่สิ จะให้ฉันแลกบัตรให้ได้เลย
รปภนี่เพื่อนฉันไม่ต้องแลก
เออไม่ได้นะครับ มันเป็นคำสั่งของบอส
วันแลกไปเถอะ
มีใบขับขี่อะแลกได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
ไปวัน
เออคุณออมครับ
อะไรอีก
บอสฝากมาบอกว่าให้เอาเอกสารในรถบอสไปเก็บในห้องเอกสารด้วยนะครับ
แต่ฉันเป็นเลขาอำนาจสูงกว่าเธอ ฉันขอสั่งให้เธอไปเอาและอย่าให้บอสรู้นะ ถ้าบอสรู้แกโดนแน่
ไงละออม เป็นถึงเลขา เกือบโดนรปภใช้ซะแล้ว
ก็ลองใช้ฉันดูสิ ฉันไล่ออกให้หมดเลย
ดี ใช้ตำแหน่งให้เป็นประโยชน์ด้วย อย่าไปยอม
ขออนุญาตค่ะคุณออม
มีอะไร
เออพอดีบอสฝากมาบอกว่าให้คุณออมชงกาแฟให้หน่อยค่ะ กาแฟ2ช้อน น้ำตาล1ช้อน คอฟฟี่เมทครึ่งช้อนค่ะ เออ แล้วก็ขอน้ำร้อนจัดๆด้วยนะคะ
อุ๊ยออม นี่เธอเป็นเลขาหรือขี้ข้าแม่บ้านเนี่ย ยอมให้แม่บ้านมาใช้ เป็นฉันฉันไม่ยอมนะเนี่ย
เธอเป็นแม่บ้าน เธอก็ไปชงสิ มาใช้ฉันต่อทำไม
แต่ว่าบอส
ไม่ต้องมาแต่ ไปเลยไป
เออ ค่ะ
นี่ ชงเสร็จแล้วก็มาให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันเอาไปให้บอสเอง
ค่ะ คุณออม
เชิญค่ะ เอาบอส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะบอส
ไม่เป็นไรครับตามสบายเลย เป็นไงบ้างครับทำงานวันแรก
ก็ดีค่ะ ได้เรียนรู้งานอะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะบอส
เออ ผมฝากคุณไปหยิบเอกสารข้อมูลบริษัทในเครือมาให้ผมหน่อยสิ
ได้สิคะบอส ตรงไหนเหรอคะ
เอ้าก็ที่ผมฝากคุณไปเก็บเอกสารเมื่อวานไง
เออได้ค่ะ
ขอบใจนะเร็วๆด้วยล่ะ ผมจะได้มาประชุม
ค่ะบอส ได้แล้วค่ะบอส
ขอบคุณครับ นี่มันไม่ใช่นี่ นี่มันเป็นเอกสารข้อมูลจดทะเบียนบริษัท
เอ่อ
ผมต้องการเอกสารข้อมูลบริษัทในเครือ ที่คุณเอาไปเก็บเมื่อวานไง
อ๋อ ค่ะ เมื่อวาน ได้ค่ะบอส
ทำไมไปนานจัง
หนูหาจนทั่วแล้วค่ะบอส แต่ว่าเจอแค่เอกสารนี้ค่ะ
นี่มันใช่ที่ไหน ทำไมทำงานมั่วอย่างนี้
เดี๋ยวออมไปเอามาให้ใหม่นะคะ
ไม่ต้อง
ค่ะบอส
ไปชงกาแฟมาให้ผมสิ
กาแฟ
เร็วๆสิ
ได้ค่ะบอส
ขอบใจ อืม นี่มันกาแฟหรือน้ำล้างส้วมเนี่ย ทำไมคุณไม่ชงแบบเมื่อวาน ไปชงมาใหม่
ค่ะบอส
เชิญ ทำไม อึ้งเลยเหรอ เอากาแฟมานี่
ค่ะ แล้วรปภ.กับแม่บ้านมาทำไมเหรอคะ อย่าบอกนะคะว่า
ไม่ต้องห่วงหรอก เขาไม่ได้มาฟ้องหรอก ทั้งหมดอ่ะผมเห็นด้วยตัวของผมเอง
ก็ออมใช้แม่บ้านกับรปภ.นิดเดียวเองนะคะ ไม่น่าจะผิดตรงไหน
คุณฟังผมนะ ทุกคนมีหน้าที่ และพวกเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุด คุณเองเป็นถึงเลขา แต่กลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมเลย ถ้าผมจะรับคนมาวางอำนาจกับตำแหน่งเลขา ผมไม่จำเป็นต้องรับมาหรอก
ขอโทษค่ะบอส แต่ออมเป็นถึงเลขานะคะ จะมาใช้ให้ชงกาแฟกับเรียงเอกสารให้ได้ไงอะคะ
ผมไม่ได้ต้องการให้คุณทำงานแบบนี้ทุกวัน ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าทำงานกับผม คุณต้องจูนอะไรบ้าง
บอส ออมขอโอกาสอีกครั้งนะคะ
มันสายไปแล้วครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่เลขาผม ไม่ใช่พนักงานของผม ออกไป
บอส
จำไว้นะ ทุกคนมีหน้าที่ และหน้าที่ของทุกคนก็สำคัญเท่าๆกัน จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับบอส
จำไว้นะคะ งานแต่ละตำแหน่งมีความสำคัญเท่าๆกัน เราควรตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย อย่าเห็นแก่ตัว โยนภาระงานไปให้คนอื่น เพราะทุกคนมีหน้าที่ และควรทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน